เอามีดสวยๆมาให้ชมอีกเล่มหนึ่งนะครับ สภาพสวยกริบเลย นะฮะ มีดเล่มนี้เป็นงานของช่างมาซาโมโตะนะครับมาซาโมโตะซูฮอนเทนนะฮะ เป็นมีดเดบะไซส์กำลังสวยเลยครับไซส์ใหญ่พอสมควร21เซนนะฮะ ไซส์21เซน นะครับ เล่มนี้เป็นเหล็ก บลูสตีลนะครับ เป็นรุ่น KA Series นะครับ เป็นเหล็กบลูสตีลลามิเนตนะฮะ KA Series ด้ามแปดเหลี่ยมคอเขาดำนะครับ สวยๆเลย พร้อมฝักนะฮะ KA Series เนี่ยตรงชั้นลามิเนตอีกด้านหนึ่งของใบมีดด้านซ้ายจะเป็นแบบคลื่นนะครับ สวยกิ๊บเลย เดี๋ยวจะให้ชมอีกด้านหนึ่งนะฮะ ชมด้านนี้กันบ้างนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมฮะชั้นลามิเนตลายคลื่น สวยงามมากนะฮะ คอเขา ด้ามไม้ทรงแปดเหลี่ยม ดูชั้นลามิเนตลายคลื่นนะครับ สวยงามจริงๆเล่มนี้เนี่ย ถ้าสั่งซื้อใหม่เบิกห้างนะครับ758 US ดอลลาร์นะครับ758 US ดอลลาร์แล้วก็ถ้าคิดในกรณีที่ว่าเราโดนภาษีขั้นต่ำสุด นะครับ 17% รวมค่าใช้จ่ายแล้วจะตกอยู่ประมาณ 31,000 นะฮะ ถ้า 27% นะครับ ถ้า 21% ถ้า 27% ก็จะตกอยู่ราวๆ 34,000 นะครับ ส่วนถ้าเกิดโดนอย่างทุกวันนี้ที่ผมโดน 37% ก็ อยู่ที่ 37,000 บาทนะฮะเล่มนี้ของใหม่เบิกห้าง สวยงามมากนะครับ การันตีความสวย ปิดการขายไปแล้วนะครับมีเจ้าบ่าวมาสู่ขอไปแล้วเรียบร้อยนะฮะ ด้ามนี้ตอกตรงส้นนี้ตอก สมโตะไว้นะ สวยงาม นะครับ สันหนาๆเลย ของใหม่เนี่ย 30,000 กว่านะ ช่วงนี้ผมน่าจะโดนหมายหัวโชคร้ายโดน 37% วันนี้ก็ไปรับมา2เล่ม นะครับ2กล่องพัสดุ2กล่องก็โดนไปอีก 37% ทั้ง2กล่องนะ แทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว ถ้า 37% เล่มนี้ก็ 37,000 นะครับ สวยงามมากการันตีความสวยครับ